ใช่แล้วถูกต้องถูกต้องถังแซกนะครับคือบ่อบ่อส้วมนะครับซึ่งเราจะต้องมองเห็นท่อทางเข้าและท่อทางออกอันนั้นนะหมายถึงระบบปกติ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมันขนาดนี้นะครับแสดงว่าน้ำไม่ระบายออกจากตัวถัง
แต่ว่าเออชักโครกอะยังกดอะไรได้ปกติใช่ไหมแต่ว่าอนาคตนะ
โลกดลงใช่ใช่ถูกต้องครับผมเพราะว่าด้วยความสูงของของพื้นนะครับผมยังสูงอยู่แต่ทีนี้เนี่ยน้ำมันไม่ระบายเลยเพราะฉะนั้นนะระดับน้ำของถังส้วมกับระดับน้ำของถังดักไขมันจะใช้อ้างอิงกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจากถังดักไขมันเนี่ย ถ้ามันมีถ้านะถ้าที่นี่พฤกษาเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วพฤกษาเนี่ยก็มีหลายสเกลนะครับผม ขออนุญาตหยุดวิดีโอนิดนึงก่อนเพราะเดี๋ยวจะมีคำนะครับคือท่อเมนตัน
อืม
นะครับท่อเมนน้ำออกไม่ออกนะครับเรามาดูซิลึกขนาดไหน
วันนั้นเอาแห้งไปแล้วทีหนึ่ง
อ่านะครับนี่ท่อเมนด้านนี้
แล้วเมื่อวานฝนตกมาค้างอีก
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้คือลูกค้าเนี่ย
อืม
โดนปัญหานะฮะว่าไขมันก็ลอยมาตรงนี้ด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้จากทรงน่าจะเป็นเรื่องของไขมันน่าจะ
แต่ว่ามันก็คงจะยังตันอยู่บ้างนั่นแหละ
ใช่ครับผม
คือเรื่องของเรื่องอะเราทำอะไรมันไม่ได้ฝาเนี่ยมันเพิ่งเปิดได้เมื่อเช้าเนี่ย
อืมฮึ
อืม
ครับเนี่ยลงละ
เพราะว่าของหมู่บ้านนะมันไม่ตันอยู่แล้วเขาเพิ่งจะลอกท่อไปมานี่เอง
นะครับ อันนี้ถังส้วม
ถังไอ้บ่ออันนี้ใช่ไหม
อันนี้ ใช่ครับผม อันนี้มาจากท่อส้วมนะครับอันนี้มาจากบ่อไขมัน ใช่ไหมครับ เฉพาะบ่อไขมันนี่ก็เคลียร์ก็ สองสามชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วครับ
ถ้างั้นไอ้ท่อเมนนะช่างไม่ต้องเคลียร์
อือฮึ
เคลียร์นี้สองถังนี้
อือฮึ ครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมนี่คือสิ่งที่อยู่ในท่อของพี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ
อืม
มันก็เพียงแค่มีช่องทางน้ำระบายได้เพียงแค่จากท่อทรงกลมขนาดหก
เหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละเหลือครึ่งท่อ
เหลือประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมที่จะออกได้ พี่ก็ดูจากฝั่งนู้นด้วยอ่ะ ดูจากฝั่งนู้นยืนดูจากฝั่งนู้นยืนเต็มติดบ้าน
แต่ไอ้แต่แต่ปากทางไอ้ตรงนี้มันก็จะแน่น
ใช่ครับผม
มันต้องลองโทรมาให้หมดนะ
คือคือถ้าเราเคลียร์จากข้างในอย่างเดียวเนี่ยบางครั้งของที่มันออกอุดออกมาด้วยเนี่ยมันก็จะมาอุดด้วยตรงนี้